สวัสดีครับ อีกไม่กี่วันเนี่ย มันก็จะถึงเทศกาล ตรุษจีน ซึ่งถือว่าเป็นวัน ขึ้นปีใหม่ของพี่น้องชาวจีน สิ่งหนึ่งที่คู่กับวันตรุษจีน เราจะเห็นว่า วัดวาอารามหลายๆวัด จัดงานฝังลูกนิมิตครับ ก่อนอื่นเรามาดูว่า พิธีฝังลูกนิมิตงานบุญฝังลูกนิมิตนี่ เขาทำกันทำไม ฝังลูกนิมิตเนี่ยมันเป็นการบอกถึงขอบเขตของ ขันธสีมาของวัด บอกอาณาเขตของวัด ปกติ การฝังลูกนิมิต หนึ่งวัด จะทำได้แค่ครั้งเดียว มันเป็นการประกาศให้รู้ว่า พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยครับ ทรงอนุญาตให้บริเวณนั้นน่ะ เป็นเขตของ ศาสนา วัด พระสงฆ์ทำกิจกรรมต่างๆได้ แล้วใครก็ไปยุ่งไม่ได้ คือต้องการจะแยก ระหว่างพิธีกรรมของฆราวาส กับพระสงฆ์เนี่ย ขาดจากกันเลยเช่นงานบวชนาคพิธีกรรมอะไรต่างๆเช่นตอนเย็นๆพระต้องสวดพระต้องลงโบสถ์ใช่ไหมครับ สมัยพุทธกาลเนี่ย พิธีกรรมเนี่ยค่อนข้างลำบากเพราะว่าการที่จะกำหนดอาณาบริเวณของวัดเนี่ย ยิ่งในสมัยพุทธกาลนี่ทำไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องดูว่าบริเวณภูเขาตรงจุดนี้ มันไกลไปถึงภูเขาถึงแม่น้ำเลย แต่เมื่อ โลกมันมีความเจริญยิ่งขึ้น ตรงนี้ครับทำให้ทุกอย่างมันลงตัว ฉะนั้น งานพิธีฝังลูกนิมิต ที่เรา ไปเที่ยวกัน ไปจัดงานไปไหว้พระเอาทองไปปิดฝังลูกนิมิต ตรงนั้นแหละครับเป็นการ เหมือนกับว่ารับรู้ว่าตรงนี้นะ เป็นเขตที่พระเจ้าแผ่นดิน ทรงอนุญาตให้ พระภิกษุ ทำกิจกรรมต่างๆของสงฆ์ได้ ถือว่าเป็นการกระทำอย่างถูกต้อง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะฮะ บางวัดครับ จัดงานฝังลูกนิมิตเนี่ย สามสี่ ปีจัดครั้งหนึ่ง หลวงพ่อหลวงพี่หลวงลุงทำไม่ได้นะครับ อย่าได้ทำ มันขัดกับความรู้สึกของญาติโยมว่าอ้าว ก็วัดนี้เพิ่งจัดไปเมื่อห้าปีที่แล้ว วันดีคืนดี จัดอีกแล้วฝังลูกนิมิต ผมลงไปถามนะไปถามถามกรรมการวัดเลยบอกว่า เมื่อห้าปีที่แล้วผมมาทำข่าววัดเนี่ย ก็ทำไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้มาฝังลูกนิมิตได้ยังไง คำตอบก็คือ กรรมการชุดเก่าเขาทำ ผมเพิ่งมาเป็นกรรมการชุดใหม่ เอาอย่างนั้นถ้าพี่หมดวาระกรรมการชุดนี้กรรมการชุดใหม่มาทางวัดก็มีงานฝังลูกนิมิตได้อีกสิ เขาก็บอกว่าได้ นี่แสดงถึงความไม่รู้เลยนะครับ ไม่รู้หรือว่ามันทำไม่ได้ วันดีคืนดีงั้นก็ขุดลูกนิมิตขึ้นมา ลูกนิมิตฝังแล้วฝังเลยเขาไม่มีการขุดขึ้นมาใหม่ นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งหลายๆวัดเนี่ยผมเห็นแล้วค่อนข้างจะ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ลงทุนจ้างดนตรีนะฮะดังๆเนี่ยคืนหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองแสน ขึ้นนะครับ หนัง จอละ แปดพัน ถึงหมื่นหนึ่ง จัดเพื่ออะไรครับ ถามหลวงพ่อ ท่านบอกต้องการเรียกให้ พุทธ ญาติโยมมาดูหนังกันเยอะๆมาทำบุญกันเยอะๆไม่เยอะหรอกครับท่าน คนปัจจุบันเนี้ยมันเบื่อการเข้าวัด คนจะเข้าวัดต่อเมื่อไปกราบไหว้ขอหวยท้าวเวสสุวรรณ ไปกราบไหว้ขอ เลขเด็ดแม่ตะเคียนปู่พญานาค พิธีกรรมพวกนี้นะบอกเลยว่ากำลังจะหมดไปฝังลูกนิมิตอะไรก็ตามเนี่ยคนหลงเหลง มีวัดอยู่วัดหนึ่งไม่เอ่ยชื่อจังหวัด หลวงพ่อคุยกับผม เนื่องจากรองเจ้าอาวาสมีความคิดว่าจะเอาโคโยตี้มาแสดง ผมบอกว่าทำงั้นไม่ได้ เอ่อทางไอ้นั่นน่ะเอ่อสำนักพุทธเนี่ยเล่นคุณแน่ เถรสมาคมเอาคุณแน่ หลวงพ่อก็เหมือนจะเชื่อผมนะ ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับ วันงานผมไปทำข่าว โคโยตี้มาในรถคันใหญ่ๆอ่ะเปิดแสดงหน้าวัดเลยนุ่งน้อยห่มน้อย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ผมเป็นวัยรุ่นเนี่ย โอ้โหผม happy เลยนั่งดู ชอบ แต่มันจัดผิดสถานที่ฮะ รับไม่ได้จริง ผมบอกหลวงหลวงพ่อคิดยังไงหลวงพ่อไปจัดอย่างเงี้ยเราคุยกันแล้วใช่ไหม ท่านบอกเป็นมติของคณะกรรมการวัด เป็นยังไงครับ โซเชียล ตอนเช้า บิณฑบาตท่านเรียบร้อยเลย ท่านมีสิทธิ์จะหลุดจากตำแหน่งเจ้าอาวาสนะผมบอกเลย เชื่อผมสักนิดนึง อย่าเอาไอ้กิเลสตัณหามาใส่ชาวพุทธเลยทุกวันนี้มันก็ไม่ไหวอยู่แล้วผมเปิดเนี่ย เฟซบุ๊ก เปิดอะไรเนี่ย มันไม่ต้องเซ็นเซอร์ภาพกันแล้วปัจจุบันนี้มันเห็นกันชัดเจนเลยจนกระทั่งผมไม่อยากจะเข้าไปดูเลย แล้วมันเป็นอะไรที่หลอกลวงโกหกหลอกลวงอย่าง มนุษย์ทุกวันเนี่ย เฟซบุ๊ก มันมีประโยชน์ นะไอ้พวก เฟซบุ๊ก ไอ้พวกไอ้ Instagram ต่างๆมันมีประโยชน์แต่คนบางคนมันเอาไปใช้ในทางที่ผิด หลวงพ่อเสียใจด้วย แต่ก็ยังกราบไหว้ ผมก็ยังเรียกท่านว่าหลวงพ่อเหมือนเดิม ทั้งๆที่เป็นแค่ พระลูกวัดธรรมดา อย่าลืมนะครับคนเรานะฮะ จะทำอะไรก็ตามสติต้องมาก่อน บางคนโกนหัว ห่มผ้าเหลือง แล้วเรียกตัวเองว่าพระ ไม่ใช่ครับ อย่างมากคุณเป็นได้เพียง ไอ้คนไม่รู้จะทำอะไรกิน จึงอาศัยข้าว จากชาวบ้าน ไม่ต่างกับ พระภิกษุคือผู้ขอแต่คุณ เติมอีก เป็นขอทานซึ่งไร้ศักดิ์ศรี คนมันไม่มีงานทำ ไม่รู้จะไปทำอะไรกิน ห่มเหลืองโกนหัวโกนคิ้ว นั่นแหละครับ และชาวพุทธที่เป็นอะไรที่แบบแปลกนะ ไม่ได้ศึกษาไม่ได้อะไรเลยครับเห็นอะไรปั๊บกราบไหว้ก่อนเลย กราบไหว้ก่อน ขอโชคลาภก่อน หวังอย่างเดียวว่าสิ่งที่ตัวเองกราบไหว้นั้นมันจะให้โชคลาภตัวเอง ไม่ได้ดูเลยว่าตัวเองกำลังกราบไหว้อะไรอยู่ คนเร็วๆคนชั่วๆมาห่มเหลืองโกนหัว ก็ยังคิดว่าเป็นพระ เป็นสาวกของพระพุทธเจ้ามันไม่ใช่ ผมหวังว่า วันสงกรานต์วันตรุษจีนที่จะถึงเนี้ย งานบุญในงาน ฝังลูกนิมิตของทางวัด ขอให้จัดแบบชาวพุทธกันจริงๆนะครับ ชาวพุทธจริงๆต้องการความสงบทางจิตใจไหว้พระเพื่อให้จิตใจเบิกบาน ต้องการไปซื้อขนมไปซื้ออะไรเหมือนสมัยก่อนที่ผมเป็นเด็กวัดมาก่อนผมจึงรู้ว่ามันสนุก แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่นะฮะมีงานวัดที่ไหนมีดนตรีแสดงที่ไหนตีกันที่นั่น กฎหมายมันมีมันศักดิ์สิทธิ์แต่ไอ้คนที่รักษากฎหมายมันไม่เอาไหน มันขี้เกียจ สังเกตได้ว่าเวลาไปแจ้งความเนี่ย โรงพักไหนก็ได้หมายหัวไปเลยคุณมีเรื่องเดือดร้อนช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย มันไม่อยากจะรับแจ้งความคุณหรอกมันกำลังจะนอน ชาวบ้านเดือดร้อนจะตาย มันไม่เคยมองเลยว่าเฮ้ยเขามาทำไมวะตำรวจที่ดี จะต้องรีบมาถามเลยเออพี่ อ้าวลุงอ้าวพ่อเป็นอะไรครับเรียกเป็นญาติไปเลยแล้วบอก เกิดเรื่องอะไรขึ้น สถานที่ที่คนไม่อยากจะเข้ามีอยู่สองแห่งโรงพยาบาลกับโรงพักเนี่ย จริงๆแล้วไม่มีคนอยากเข้าหรอกครับถ้าเขาไม่จำเป็นจริงๆโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องพิธีกรรมของบ้านมนตรานะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่อยากจะแนะนำจริงๆนั่นก็คือพิธีอาบน้ำว่านร้อยแปดพุทธคุณ พิธีอาบน้ำว่านร้อยแปดพุทธคุณนี้ไม่ใช่เพิ่งคิดกันมาเองแต่ว่ามันมีมันนานมากๆแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาคือกรุงสุโขทัยด้วยซ้ำไป และย้อนกลับไปในอดีตเราจะเห็นว่า สงครามของกรุงศรีอยุธยานะครับนักรบกล้าเนี่ย จะ อาบน้ำว่าน ลงอักขระต่างๆมีผ้าประเจียบ ใส่เสื้อยัน ออกรบ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ แต่สิ่งหนึ่งที่เราหาคำตอบไม่ได้คือ ทำไมคนที่ อาบน้ำว่าน จึงมีความคงประพันชาตรี ศาสตราวุธใดๆนะครับ ยิง แทงฟันไม่เข้า มันเป็นอะไรที่ถือว่า ในโลกใบนี้มันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งก็คือว่าเขามีอยู่แล้วตามธรรมชาติ คนฉลาดนะครับเป็นคนที่ดึงเอาสิ่งนั้นมา เหมือนโรคภัยไข้เจ็บ ที่เกิดขึ้น ตัวยาต่างๆมาจากไหน มันก็มาจากสมุนไพรธรรมชาติทั้งสิ้น เหมือนกับว่าโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดตามธรรมชาติสมุนไพรไปหักล้างธรรมชาติ ทุกอย่างมันมีตัวแก้ของมันอยู่แต่คนฉลาดเท่านั้นจึงจะคิดว่า เอาตัวนี้มาแก้ตัวนี้แล้วมันสำเร็จ ใครจะเชื่อบ้างครับว่าคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ย มัน มนุษย์สามารถคิดน้ำตาลเทียมได้ แต่ก่อนผมไม่เชื่อนะน้ำตาลเทียมว่ามันจะทำให้ ความหวานนั้นจะทดแทนน้ำตาล ผมกินเข้าไปเฮ้ย มันก็หวานใกล้เคียงน้ำตาล ในเวลาเดียวกันครับ ผมเคยเอาน้ำตาลเทียมเนี่ยมาตั้งล่อมด มดไม่ขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบผงหรือแบบน้ำเนี่ย แต่ในเวลาเดียวกันครับ ผมเอาข้าวสุกเนี่ยมาตั้ง มดขึ้นนะฮะ มดขึ้น เราจึงรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย น้ำตาลเทียม น้ำตาลปลอมสิ่งที่ทดแทนน้ำตาลเนี่ย มนุษย์คิดขึ้นมาเนี่ย เป็นภูมิปัญญาของมนุษย์ที่ฉลาดจริงๆ กลับมาที่เรื่องการอาบน้ำว่าน ที่บ้านมนตราเนี่ยครับ เป็นคนคิด ว่านร้อยแปดเป็นเจ้าแรกนะฮะ มีสิ่งที่ถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญมากมายนะครับ แม้แต่การใช้น้ำพุทธมนต์ร้อยแปดวัด และมีพวกว่านสมุนไพรต่างๆเนี่ยมากมายมหาศาล ที่ท่านอาจารย์ต่อเป็นคนคิดขึ้นมา จากนั้นก็ให้คนไปหา หาและให้มาทำพิธีตามแบบฉบับโบราณทุกอย่าง บางคนเอ๊ะทำไมอะ เราจะต้องไปอาบน้ำว่านที่ ตามวัดตามวา วัดทางภาคใต้ หลายวัดนะครับมีพิธีอาบน้ำว่าน ก็คนลงไปอาบค่อนข้างเยอะนะฮะ เราก็คงจะไม่ลงลึกอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเขาอาบแล้วปรากฏว่าได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้น ในเรื่องของคงกระพันชาตรีเนี่ยแน่นอนเลย เกิดขึ้นจริงๆ แล้วเป็นการชะล้างสิ่งไม่ดีให้หมดไป บ้านมนตราก็ทำแบบเดียวกัน แต่ยิ่งไปกว่านั้นครับ บ้านมนตราได้ใช้ เอาน้ำว่านนะฮะ มาใส่เป็นภาชนะเป็นขวดอย่างสวยงามนะฮะ ให้กับคนที่มีความสนใจและมีความเชื่อในสิ่ง ตัวนี้ ไปอาบเองที่บ้าน ได้ผลเหมือนกันทุกประการ แล้วคุณจะได้ความเป็นสัดส่วนส่วนตัว อำนาจพุทธคุณถือว่า คำว่าน้ำเนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะชะล้างสิ่งไม่ดี สิ่งที่เลวร้ายสิ่งอวมงคลออกไป นอกจากจะชะล้างแล้วเขายังเติมเต็มสิ่งที่ ธรรมชาติ มอบให้กับโลกใบนี้ มาใส่ในน้ำว่านด้วย อาจารย์ต่อขายในราคาชุดละเพียงห้าร้อยบาท ผมถือว่ายิ่งกว่าคุ้มอีก เอาสิ่งไม่ดีออกจากตัว เอาความชั่วร้ายความหม่นหมองออกไปจากชีวิต แล้วเอาสิ่งดีๆเข้ามา แลกกับเงินเพียงห้าร้อยบาท ยิ่งกว่าคุ้มอีก ตอนนี้บางคนบอกว่าอยากจะเข้าพิธีแบบโบราณจริงๆเลยมีไหม มีครับ เราต้องไปที่กบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี อาจารย์คุณแผนเอ่อ อาจารย์เปียกคุณแผน ท่านทำเอ่อ เรียกว่าพิธี สถานที่ ถือว่ามาตรฐาน มีความสะอาด อ่างนี่เป็นสัดส่วน ไม่ปะปน ของใครของมัน ทำพิธีเสร็จสิ้น ทิ้งครับ ทำความสะอาดอ่างใหม่ สบายใจได้เลยว่าไปทำพิธีอาบน้ำว่านกับอาจารย์เปียกคุณแผน แล้วคุณจะรู้เลยว่า ความ สิ่งอย่างเงี้ย ทำไมสายมูจึงมีความเชื่อในเรื่องการอาบน้ำว่าน และอาจารย์เปียกถือว่าเป็นคนที่ศึกษาด้านการอาบน้ำว่านมาพอสมควรทีเดียวสบายใจได้ไม่ต้องห่วง นอกจากอาจารย์เปียกแล้ว จังหวัดของทางขอนแก่นก็มี นะครับ จังหวัดหลายๆสาขาของบ้านมนตราเนี่ย กำลังจะดำเนินการเกี่ยวกับการอาบน้ำว่าน สำหรับการ บูชาน้ำว่านที่เป็นภาชนะห้าร้อยบาทเนี่ย ก็มีให้บูชาทุกสาขา เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะครับ ปีใหม่ทั้งทีนะให้รางวัลกับชีวิตตัวเอง โดยการเอาสิ่งที่ไม่ดีออกมาจากตัว ผมถือว่าเงินห้าร้อยบาทได้ถูกถูกมากๆเลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นวัตถุมงคลของบ้านมนตราทุกรายการนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่สายมูและไม่ใช่สายมูควรจะบูชา เพราะเป็นวัตถุมงคลเกี่ยวกับเน้นไปทางธาตุกายสิทธิ์ล้วนๆเลย ชีวิตใหม่ สิ่งดีๆต้องเข้ามาพร้อมกับพศใหม่ เราจะมีรอยยิ้มไปด้วยกัน ยังไงต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แฟนหนังสือแม่นาคที่ติดตามผลงานของผมมาโดยตลอด ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครับกราบขอบพระคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ